น้อมจิตตั้งใจได้ถวาย จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ลำดับนั้นขอเจริญพร นางสาววิมล พัชรรักษาเกียรติ เอกอัครราชทูต ณ กรุงออสโล ได้ ยืนเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว และจักได้เปิดกรวยถวายพระราชสักการะ ขอเจริญพร ขอเจริญพรญาติโยมพระสงฆ์นิกรทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนพร้อมเพรียงกัน ขออนุโมทนา สลับกรวยลงมาข้างล่างแล้วยกผ้าไตรขึ้น ขอทุกท่านได้โปรดยืนสักครู่หนึ่งเพื่อการน้อมรวมหล่อล้อมรวมจิตรวมใจ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว องค์ภูมิพลราช อติชาติราชาไตรโลกสกลราช ศิระน้อมและกราบกรานทรงมีพระปัญญาคณนาประจงสาร หล่อหลอมพระดวงมารสละเพื่อประชาไทย ราชกิจการกั้นมณมั่นมิหวั่นไหวเกื้อ